ไปเอาถุงปะ
สวัสดีค่ะ มาโรงพักบ้านโนนเหมานะคะวันนี้มีรถเฉี่ยวชนค่ะ เดี๋ยวมาเจอหมากข้าวเหมานี่แม่พี่น้อง <coughs> หมากข้าวเหมาใหญ่ นี่แม่ จะเก็บไปกินส้มแล้วจ้ะพี่น้อง หมากข้าวเม่าค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีทุกต้นเลยหน่อยดูดิ เต็มไปหมดเลย เต็มคุณนายเอไปเอานี่อยู่ค่ะวันนี้รถเฉี่ยวชนนะฮะ เขามาเฉี่ยวเราเนาะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ป้ายทะเบียนแปดเก้าศูนย์ห้า
แปดเก้าศูนย์ห้านะคะ <coughs> เก็บข้าวเม่าค่ะ นี่พี่น้องเบิ้ง เต็มอยู่ ตำรวจบอกว่าเก็บเอาเลยว่ะ
บอกยายกุ้งด้วยล่ะ
นี่นะคะ เฮ้ยดูพวงนี้สิคะ ดูพวงนี้ค่ะแดงเต็มเลยกินเป็นว่าพี่น้องมาขมเหมาอ่ะนี่ อุ้ยเธอฉันจะเอากิ่งนี้ลงมาเธอฉันจะเอากิ่งนี้ลงมา
เนี่ยเนี่ย อุ้ยมันสิหักวะ
ดูนะคะ รีบเด็ดเอาทีละพวง นี่เอาเลยเนี่ยพวงแดงๆนี่ก็เอาเลยมันกินได้หมดแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะเธอถ่ายให้ฉันสิฉันจะเก็บเอง ถ่ายให้ฉันฉันจะเก็บเองอ่ะ นี่ค่ะ หมักข้าวเหมานะคะพี่น้อง
หมักขะเมาโรงพักบ้านโนนเมา
มากินข้าวเหมาถุงละแปดร้อยจ้ะ เบิ้งเด้อซิซิมให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ซิมหน่วยแดงเตี้ยอย่าซิมหน่วยดำเตี้ยล่ะ
อืมมันดำแซ่บ น้ำไม่ไหวเดี๋ยวเก็บทางนี้อีก
<laughs>
เดี๋ยวเราเก็บนี่
อุ้ยพวงใหญ่มากอันนี้อยากได้พวงนี้
สวยมากพี่น้อง มันสวยมากสิหาเบี้ยไปปลูกอยู่
ปีนบ่ปีนบ่
ไม่เดี๋ยวมันตก
ปีนได้
เอาพอกินก็พอแล้ว
เนี่ยเนี่ยพวงนี้พวงนี้ใหญ่มาก น่ะ ทั้งแถบเลย
มันจะตกเดี๋ยวมันฝนตกอ่ะ นี่นี่ นี่มาเก็บนี่มา
มาขมเหมาถุงละแปดร้อยจ้า ไปพอแล้ว กินไม่หมดแล้ว
แค่นี้ก็กินมาหมดแล้วเหรอพี่น้อง
อืม
มาเก็บเอาน้ำโรงพักจ้ะโรงพักบ้านนนเหม่านะคะ ก็มีข้าวเม่านะคะ
ใช่ตำรวจเขาแจก
นี่นะครับแป๊บนึงตำรวจบอกว่าให้มาเก็บเอาเลย ก็ขอเก็บก่อนครับแป๊บนึงเก็บสู้ๆพี่น้องเบิ้งเนาะนะคะ
ตำรวจโรงพักนี้รอนะคะ
วันนี้
บอกไว้เลย
พาแม่มานวดจ้ะพาแม่มานวดนะคะ แล้วก็อันนี้หน่อยนิดนึงเก็บกินก่อน แต่ก็ได้มาแล้ว รถเฉี่ยวชนนะพี่น้องนี่ ดวงไม่ดีนิดนึง
รถเฉี่ยวชนกัน มาโรงพักค่ะ
แต่เราก็ไม่ถือว่าเป็นซีเรื่องซีเรียสนะคนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วตกลงกันได้ประกันทั้งสองฝ่ายจัดการกันเอง เคลมกันเอง เขากลัวคู่กรณีเขานี่อยู่ ไปค่ะคลิปข้าวเหมานี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง พอดเอ Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะกดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไปกินหมักข้าวเหมากันจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
ถุงละแปดร้อย
<laughs>